แล้ว เอฟ ซี ก็เห็นน้ำตาไม่ได้โดย เอฟ ซี นะเห็นน้ำตาไม่ได้นะ เห็นน้ำตาก็จะเกิดความสงสารอีกนะ เศร้าๆนะ เขาก็จะช่วยช่วยให้อยู่นะครับ ร้อยสองร้อยนะครับนะ <laughs> เออนะร้อยสองร้อยนะ ก็ได้อยู่นะเออ มันต้องสู้แหละนะครับมาถึงปัจจุบันนี้จะให้ เอฟ ซี ช่วยตลอดก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เออ ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับช่วยเหลือตัวเองในเมื่อตัวเองยังมีอาการครบสามสิบสองเนี่ยเออ ก็ไปหา รับจ้างสิใช่ไหมล่ะเออ นะแต่ก่อนนี้โอ้โหนะครับตอนที่กำลังเฟื่องฟูอ่ะ ตอนนั้นนะโอ้โห เอฟ ซี เอ้ยนะ อ่า คอนี่เป็นยีราฟเลย เอฟ ซี นะคอนี่ยาวเชียว <laughs> เออมองไม่ค่อยเห็นใครเท่าไหร่ช่วงนั้นนะ เออแต่ไม่เหมือนกันนะครับช่วงนี้ มันมันเริ่มหมดแล้วไงเริ่มแตกต่าง แต่ก่อนนี้ก็จะ มองไปนี่ จะไม่เห็นใครเลย เออเห็นแต่ท้องฟ้ากับแผ่นดินนะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มไม่มีแล้วหมดแล้วเริ่ม มันสี่ห้าปีหกปีเนาะ มันก็ต้องหมดดิไม่หมดก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เอฟ ซี หมดหมดแน่นอน แล้วก็ อะไรก็ไม่แน่นอนทั้งนั้นนะไม่ว่าเป็นธุรกิจก็ไม่แน่นอนเห็นไหมมันไม่ได้แน่นอนนะไม่ได้ตายตัวเหมือน เหมือนไอ้ทำงานรับเงินเดือนนะเออถ้าอย่างนั้นนะมันตายตัวรายได้ตายตัวเรามองชัดเจนเลยว่า สิ้นเดือนจะใช้อะไรเออมันมันวาดภาพได้เลยเพราะมันเป็นเงินเดือนไงวาดภาพนะแต่ค้าขายเนี่ยมันไม่ได้นะ <laughs> เออมันมีขึ้นมีลงนะ เออมันไม่ได้ฟุกด้วยนะมีขึ้นมีลงนะเพราะว่ามันเป็นค้าขายแบบเล็กๆอ่ะ ไม่ไม่เหมือนธุรกิจใหญ่ๆไง ขายเป็นร้อยล้านพันล้านอย่างเงี้ยเอออันนั้นมันยังมองเห็นน้ำเห็นเนื้อใช่ไหม เออยังได้เสีย แต่อันนี้ไม่ใช่ครับ เอฟ ซี เออ ลงทุน ลงทุนหมื่นก็ได้เป็นพันกำไรอ่ะคิดกันแค่ง่ายๆดีกว่าลงทุนหมื่นก็ได้เป็นพัน อ่าลงทุนพันได้เป็นร้อยก็ถือว่าเต็มที่แล้ว มันชัดเจนนะครับ มันเปลี่ยนยังไม่ได้หรอก เอฟ ซี บอกได้เลยว่างานนี้เนี่ย ท่าทางเนี่ย แย่แล้วล่ะ อีกฝ่ายหนึ่งนะครับอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไปเขาเรื่อยๆ อ่า อีกฝ่ายเขา คือทั้งทางนู้นนะถ้าไม่มีคดีใหญ่นะโอ้โหไปแอดว่าไปไกลกว่านี้เยอะนะเอาจริงๆนะ เออแกนี่จะไปแบบไม่รู้เรื่องเลยล่ะ เอาจริงๆแต่พอมันเป็น เจอคดีแบบนี้คดีใหญ่แบบนี้แอดก็ไม่เคยเจอนะเป็นแบบนี้เอาจริงๆนะ ไม่เคยเจอเหมือนกันว่า เอ่อ ทำไมออกมาแบบนี้เออทำไมรูปการเรื่องแบบนี้ทำไมออกมาแบบนี้เออไม่ชัดเจนแล้วทำไมมาแบบนี้อย่างเงี้ย เออทำไมมันเกิดแบบนี้ได้ เนี่ยงง งงกว่างงแบบไม่เหมือนคดีอื่นๆที่ผ่านมาไม่เหมือน คนละอย่างอันนั้นมันชัดเจนไง เออมันเด่นชัดแล้วก็ชัดเจนไงที่ผ่านๆมาที่เรามองเห็นนะมันชัดเจน แล้วก็เด่นชัดด้วยแต่อันนี้ไม่เลยไม่เคยมีเลยว่าเด่นตรงไหนชัดตรงไหน แจ่มแจ้งตรงไหนยิ่งคนอยู่ในพื้นที่ยิ่งรู้นะครับแจ่มหรือไม่แจ่มยิ่งรู้ แต่ แต่มาปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนเวรกรรมนะเอาจริงๆนะ เหมือนเป็นวิบากกรรมอ่ะ อืม สู้ยังไงก็ดูเหมือนย่ำอยู่กับที่ เอ่อแต่ ก็ยังมีดีคือในในสภาวะที่เลวร้ายมันก็ยังมีสิ่งดีเข้ามา อ่าเห็นไหม ในสภาวะนั้นที่ลำบากยากเข็ญเนี่ยแต่ก็ยังมีสิ่งดีมาทดแทนมาทดแทนได้ ก็คือนี่ไง เอ่อการทำมาหากินอะไร ถือว่าก็ยังมีคนสนับสนุนอยู่ ก็ถือว่าโอเคเลย เอ่อถึง ถึงจะมีในสิ่งที่ร้ายแต่ก็มีในสิ่งที่ดีเอ่อเหมือนกับ เอ่อ ใช้วิกฤตให้มันเป็นโอกาส เห็นไหมตรงนี้แหละ แต่บางคนไม่ได้ทำแบบนี้นะทำไม่ได้แบบนี้นะ <laughs> เออ พยายามจะใช้วิกฤตแต่มันยิ่งเป็นวิกฤตเข้าไปใหญ่เนี่ยเออ นะพยายามจะพลิกวิกฤต ให้มันเป็นโอกาสแต่กลับกันนะครับ กลับกลายเป็นวิกฤตลงไปอีก อ่าจากวิกฤตแล้วก็วิกฤตอีกนะครับ วิกฤตซ้ำซาก เออเดี๋ยวมีเรื่องนู้นเข้ามาอีกแล้วเอาเรื่องเรื่องตรงนั้นยังไม่จบเอาเรื่องใหม่เข้ามาอีกแล้วตายแล้วนะครับ มันจะจบไหมเนี่ย เออพอเรื่องนี้จบไปแล้วเอาเรื่องใหม่มา เออเรื่องนู้นมาเรื่องนู้นจบไปแล้วเอาเรื่องนี้เกิดขึ้นมาอีกแล้ว แล้วคิดว่ามันจะจบไหมไม่จบสิ หาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ไปโปะให้ตรงนั้นหมดเลยหาเงินมาได้ก็ไปโปะตรงนั้นอีก เออ อ่าคุณสิริกุลนะคุณ เพชรมูลนะครับ อ่าคุณเอ็มโมบายนะครับสวัสดีครับผม คุณวันด้วยนะครับผมคุณคำไม้นะครับ คุณมิส นี่แหละ คุณสิริกุลด้วยนะครับผมสักทายเนาะ เออก็แปลกไหม เขารู้สึกจะมีวิกฤตตลอดเวลาเลยวิกฤต วิกฤตแบบชนิดเรียกว่า อ่าวิกฤตซ้อนวิกฤตอ่ะ วิกฤตแล้วก็วิกฤตอีกอ่ะ เออพอฟื้นจากป่วยแล้วเนี่ยกลับไปเป็นป่วยโรคอื่นเข้ามาอีกโอ้ยตายแล้ว เออหาเงินมาเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่เจอเข้าไปแต่ละดอกเนี่ยก็หมดเหมือนเดิม เออหมดเหมือนเดิม เออ คุณคิดว่าเสียน้อยๆเท่านั้นน่ะนะเสียน้อยๆเท่านั้นน่ะ ไม่มีทางหรอก เอฟ ซี นะมันมันไม่ได้เสียแค่นั้นนะ เออถึงจะเสียแค่ไม่กี่ตังค์ แต่อันอื่นก็เสียเยอะนะ เออ เกี่ยวกับการจ้างนะครับ อันนั้นก็เสียเยอะแล้วนะครับ การซื้อขายมาอีกอ่ะ อ่า มันจบแล้ว บอกได้เลย แล้วก็เรื่อง เรื่องอ่า เรื่องเคสแรกอะ แอดรับรองได้เลยว่าเจ้าของเดิมไม่มีสิทธิ์ได้คืน แอดกล้าพูดได้เลยไม่มีทาง เออไม่มีทางได้คืน เพราะว่าที่อื่นเนี่ยซึ่งเขาเคยมีคดีความแบบนี้นะเขาก็ยึดไปเลย เออเอาไป เอาไปทำอย่างอื่นก็คือทำป่าชุมชนก็ได้นะเออเอาไปทำป่าชุมชนเอาไปปลูกป่าปลูกนู่นปลูกนี่ก็แล้วแต่เขาจะทำทำได้หมดแต่ เจ้าของเดิมไม่มีสิทธิ์ได้ ไม่มีสิทธิ์ได้เพราะว่าคุณไม่อยากได้แล้วไง เออถ้าคุณถ้าคุณอยากได้นะคุณก็ไม่ไปให้ใครไม่เที่ยวไปเล่ให้ใครไงถูกไหม <laughs> เออมันชัดเจนอยู่แล้วคุณไม่ได้เที่ยวไปเล่ให้คนนู้นคนนี้นะนั่นแสดงว่าที่คุณเที่ยวเล่ให้คนนั้นคนนี้แสดงว่าคุณเบื่อแล้วคุณไม่อยากทำแล้ว คุณไม่อยากทำแล้วตรงเนี้ยนั่นก็ถือว่าคุณสละสิทธิ์โดย ชัดเจนอยู่แล้ว เออ ก็ไม่มีทางที่จะเอาได้คืนมา อ่ะตรงนั้นก็จะกลายเป็น อ่าพูดง่ายๆ กลายเป็นที่ของระบบไป เขาจะไปให้ใครหรือไปจัดจำจำหน่ายใครหรือไปให้ใคร ก็สุดแท้แต่หรือจะไปปลูกป่า อ่าปลูก ไอ้พืชที่มันกินได้พวกผักหวานมั่งนะครับ อ่าพืชพันธุ์ที่มันกินได้ ก็ พอปลูกเสร็จก็ให้ชาวบ้านช่วยกันดูแลไป อ่า แต่ก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปทำอะไรนะถ้าไม่ทำส่วนตัวไม่ได้แต่ทำส่วนรวมมาได้คุณไปปลูกอะไรก็ได้ ปลูกละมุดเงาะลำไยปลูกทุลงทุเรียนปลูกได้หมดอ่ะแต่ทุกคนที่กินได้หมดนะ <laughs> เออ ทุกคนนะเข้าไปกินได้หมดนะไม่ใช่ว่าคุณจะไปห้ามเขาไม่ได้นะอันนั้นมันเป็นการส่วนตัวไม่ได้ เออคุณปลูกปุ๊บคุณก็เข้าไปกินได้เลยทุกคนเข้าไปได้หมด เออมีสิทธิ์ได้กินหมด ในชุมชนเนี่ยมีสิทธิ์ได้หมด เออ เห็นไหม มันโอเคอย่างนั้นอ่ะไม่มีปัญหาแล้วไม่มีสิทธิ์ได้หรอก รับรองได้นะ เอฟ ซี เขาคาดหวังว่า คนเดิมจะได้ไม่มีทาง อืม ก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ของแต่ของลุงเนี่ยนะครับ เขามีเอกสารเนี่ย ถูกไหมล่ะเออเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นตามข้อกล่าวหา เออเขามีเอกสารเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องได้คืนมาเหมือนเดิม เออกลับคืนมาเหมือนเดิมแค่นั้นเอง มันชัดเจนอยู่แล้ว เอฟ ซี ไม่มีทางบิดเบือนไปได้นะครับไม่มีทางแก้ไขได้ คุณจะไปแก้คุณจะไปเล่นงานเขาก็ไม่ได้แล้วปัจจุบันนี้คุณก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปแล้ว อ่า เพราะว่าเขาไม่ได้ไปเห็นดอกเห็ดแล้วด้วยนะอ่า หน่วยกลางเขาได้มาดูดอกเห็ดแล้ว เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะเขาไม่พูดเลย ไม่มาโต้แย้งกรณีไหนๆทั้งนั้นเขาไม่โต้แย้งเลยเขาถามว่าเอาแล้ว ศาลท่านตัดสินว่าไงเขาก็พูดไปตามนั้น แต่เปลี่ยนแปลงได้ไหมได้สิเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้ว อืม อันนี้มันเป็นกฎหมายด้วย แก้ไขได้เพราะเอกสารเขามีแล้วที่ผ่านมาล่ะเขาก็จะย้อนถามที่ผ่านมาล่ะ อ่ะ ถ้าเกิด เขารื้อฟื้นขึ้นมาเนี่ยงามไส้เลยบอกตรงเรื่องนี้นะถ้าเขารื้อฟื้นขึ้นมาใหม่เนี่ยงามเลย <laughs> ไม่ต้องใส่ปุ๋ยยังงามอ่ะ อ่าไม่ต้องใส่ปุ๋ยยังงามอ่ะรื้อถอนเรื่องใหม่ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหใคร ใครเป็นคนริเริ่มใครเป็นคนเริ่มต้นเรื่องนี้ใครเป็นนะ ใครเป็นผู้ร้องนู่นนี่เห็นไหมมันโดนหมดเลยนะโดนละละนาวเลยเอาพูดง่ายๆโดนยับเยิน เออถ้าถ้ารื้อขึ้นมานี่โอ้โหกระจายงานเนี้ย เออ แล้วก็ ต้องถอนนะครับเรื่องเก่าๆต้องเอาออกจากสารบบไปเลย สวัสดีคุณจุกด้วยนะครับโซน เนี่ยต้องออกจากสารบบไปเลย นี่ไง เอฟ ซี อืมมันมันเห็นเนี่ยมันชัดเจนนะ ถ้าแกทำแกก็ยอมเสียอีกสักหน่อยหนึ่งดำเรื่องอ่าดำเนินการเรื่องนี้ขึ้นมา ไหนๆก็เสียแล้วก็เดินเดินเรื่องนี้ไปเลยนะคราวนี้ละนาว <laughs> แอดบอกเลยละนาวงานเนี้ย ยับเยิน เออ ดำเนินการได้เลยตอนนี้ก็ยังดำเนินการได้นะ ดำเนินการได้อยู่เพราะอะไรเขาก็มีเอกสารไง เออถึงจะไม่ได้ใบ ใบอันนั้นมาจริงๆเนี่ยแต่เขายังมีใบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ถือว่าใช้ได้นะเพราะทั่วไปเขาก็ใช้ใบนี้กันทั้งนั้น เออมันเกือบจะใช่แล้วอ่ะแต่มันยังไม่ไม่สูงสุดจริง แต่ถามว่าเปลี่ยนมือได้ไหมสบายเลย เออสบายเลย เป็นกรรมสิทธิ์ได้เลย ต้องขึ้นอยู่กับแกจะดำเนินการหรือไม่แค่นั้นเอง ถ้าแกดำเนินการนี่ก็บันเทิงแค่นั้นแหละ เออ แต่ให้ ให้เจ้าของเดิมไม่ได้ ต้องให้คนที่รับช่วงต่อไปเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งเราก็ เราก็คุยกันมาหมดแล้วเรื่องพวกนี้ พูดคุยกันมาหมดแล้ว มันขึ้นอยู่กับแกจะทำหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ถ้าจะทำนี่ลากลากออกมายาวเลยนะ ใครที่มีส่วนนู่นนี่นั่นโอ้โหเห็นกันชัดเจน ปัจจุบันมันก็เห็นกันอยู่แล้ว อืม ว่าใครอะไรยังไงตรงไหนนะครับ ผิดตรงไหน เออ ไม่ผิดตรงไหนยังไงเนี่ย เออ ชัดเจนหมดแล้ว อืม รื้อได้เลย ก็อยากแอดก็อยากจะให้แกรื้อนะ เรื่องนี้นะ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ อาจจะ คือหนึ่งทำให้แกบริสุทธิ์ขึ้นมาได้อีกเปาะหนึ่ง แล้วก็ อ่า สิ่งที่ สิ่งที่ อ่า ตัดสินไปแล้วนั้น อาจจะไม่ถูกต้อง แล้วก็ ค่าปงค่าปรับ อาจจะได้คืนเลยล่ะ เอาจริงได้คืนเลย สู้ดีๆ สู้ไปดีๆ ได้ได้คืนเลย เรื่องนี้นะ อืม อย่างน้อยๆเนี่ย อย่างน้อยๆแกก็ไม่ได้บุกรุกอ่ะ ถูกไหม เออ แกจะได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช้คำว่าบุกรุกอ่ะ เออ ถูกไหมล่ะ ไม่ แกไม่ได้บุกรุกป่า เอาง่ายๆ อันเนี้ยยิ่งชัดเจนใหญ่ ก็อยากจะให้ดำเนินการนะ ตรงนี้ เอาจริงนะ เพราะมันเป็น เรื่องเป็นเริ่มแรกอะ มันเริ่มจากตรงนี้ ถ้าผ่านไปได้เนี่ย ตรงนี้สวยหรูเลยสิ จะก่อให้เกิดอะไรได้อีกเยอะแยะเลย เออ ไม่แน่นะ อาจจะมี อ่า พญานาคอีกตัวขึ้นมาก็ได้ โผล่ขึ้นมา <laughs> เออ ถามว่าสร้างได้ไหม ได้สิ เออ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เออ สร้างได้ ยิ่งมันมีไอ้ใบอันนั้นเข้ามาใหม่ด้วยเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องถามเลยสิ เออ มันชัดเจนอยู่แล้ว ดำเนินการได้เลย ไม่มีใครทำอะไรได้ มันก็จะเป็นแลนด์มาร์คต่อไปนะครับ สำหรับที่นี่ เออ ก็ไม่แน่นะ อาจจะมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เออ อาจจะมา ขายข้าวขายของกันใหม่นะครับ เออ อาจจะมาสร้างกันใหม่อีกนะครับนะ เออ คนที่อยู่นู่นนี่นั่นน่ะ อันนู้นน่ะ เอฟ ซี นะ นอกจากคนข้างในนาแล้วน่ะ คนรอบข้างที่เขาพยายามจะมาอยู่น่ะ เขาก็อยู่ไม่ได้นะ เอฟ ซี นะ เอาจริง มันอยู่ไม่ได้หนึ่ง มันห่างไกลชุมชนมาก ตรงนั้นน่ะห่างไกลชุมชนมากเลยล่ะ เพราะในหมู่บ้านกับที่ระยะทางน่ะ น่าจะประมาณสี่กิโลห้ากิโลมั้งแอดเดาๆนะ เออ เดาๆนะ ห่างจากชุมชนอ่ะสี่ห้ากิโลอ่ะ ถามว่ามันเป็นทางผ่านไหมใช่ทางผ่านอยู่ แต่ว่ามันผ่านแบบ มันไม่ได้เป็นทางหลักอ่ะ เออ เป็นทางสายรองอ่ะ มันผ่านอยู่ แต่ผ่านสายรองอ่ะ เพราะฉะนั้นใครจะไปตั้งแผงค้าขายทำนู่นทำนี่ แล้ว เอฟ ซี ก็ไม่ได้มาตลอดทุกวันเนี่ย อ่า มันไม่เหมือนอันนี้นะ อันนี้มันเป็นถนนค่อนข้างจะหลักอยู่นะ แต่มันก็ไม่ใช่ถนนหลักซะทีเดียวล่ะ แต่ว่ามันก็ มันมีหมู่บ้านที่ใกล้ไง เออ หมู่บ้านที่ใกล้ๆไง หมู่บ้านที่อยู่มันใกล้ และหลายหมู่บ้านก็อยู่ใกล้ๆ ไม่ได้ไกลกันมากนัก มันก็เป็นอะไรที่ อ่า มาสามารถจะมาทำกิจกรรมอะไรแถวนี้ได้ ก็คือค้าขายมั่ง ทำนู่นทำนี่มั่ง มันจะมองเห็นว่า เออ มันก็ทำให้ผู้คนที่ที่แวะไปเวียนมาเนี่ย อ่า มันก็มองเห็นเนี่ย เพราะว่ามันเป็นตำนาน มันเป็นเรื่องราวที่แรกที่เริ่มขึ้นมา อ่า แล้วก็มันเป็นเรื่องเล่าขานน่ะ นั่นตำนานน่ะ ตรงนี้มันแหล่งกำเนิดเรื่องราวต่างๆอ่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องติดกว่า ติดกว่าที่นู่น แล้ว location วิวทิวทัศน์เนี่ย อันเนี้ยมันโอเคกว่า ก็โอเคกว่าอีก เออ มัน มันได้หลายอย่าง แต่มันมีข้อเสียนะครับ เอฟ ซี มีข้อเสียก็คือว่าที่มันเล็ก เออ มันคับแคบ มันจะจัดงานอะไรก็ไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่ามันแคบ มันเล็ก เออ แต่ถ้าว่าเสมอการลำการอะไรสบายเลย เรื่องลำเรื่องอะไรไม่มีปัญหานะ ทำได้ อ่า บวงสรวงก็ได้นิดๆหน่อยๆได้อยู่ แต่จะจัดงานใหญ่ๆแบบอยู่ที่นู่นไม่ได้ ไม่พอ เออ นอกจากไปเช่าที่ข้างหลังเขาไอ้ตรงสนาม ไอ้ป่าข้าวเขาน่ะ หลังบ้านแกต้องข้ามถนนไป ไอ้ต้องข้ามสะพานไอ้ตรงนั้นไป ตรงฝายกั้นน้ำไป ข้ามไปตรงโน้นน่ะ ได้ เออ ถ้าจะทำตรงนั้นน่ะได้อยู่ จัดงานตรงนั้นน่ะได้ หน้าแล้งนะ หน้าแล้งเท่านั้นนะ หน้าฝนก็เขาก็ทำนากัน มันก็ไม่ได้ อ่า แต่ตรงนี้มันคือตำนานไง มันคือเรื่องเล่า อ่า แต่ไอ้ตรงนู้นน่ะ มันทุกอย่างมันดีแหละ เรื่องที่เรื่องอะไรมันดีทุกอย่างนะ อ่า สวัสดีครับ แม่น้อยเดนมาร์กนะครับ มันดีทุกอย่าง แต่ว่ามันก็ห่างไกลผู้คนเนี่ยห่างไกล ห่างไกลไอ้หมู่บ้าน เอ่อ ต้อง ต้องมาถึงจะมาถึงจะถึงต้องตั้งใจมาแล้วมันก็ไกลพอสมควร อ่า ไม่ได้ใกล้ แต่อันเนี้ยมันใกล้ไง ใกล้หมู่บ้านขี่จักรยานเดินมายังได้เลย ตรงเนี้ยนะ เออ แต่อย่างกกตูมเนี่ยก็มาได้ กกตูมมาได้ไหมได้ เออ กกตูมก็มาได้เหมือนกัน